Need a soldier I will be. An angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back.
เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ทุกท่านอยู่กับผม KILLER 1014 นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม ไลน์เรนเจอร์ ครับผม ซีซั่นที่ 6.5 นะครับ ประมาณนั้นนะครับ หลังจากที่ผมไม่ได้หายไปนานครับกับการทำช่อง ก็นับจากคลิปล่าสุดก็ 4 เดือนได้แล้วนะครับ สาเหตุหลักๆของผมก็เมมเต็มนะครับ เพราะว่าผมใช้แรม 16 จิกไง แล้วแบบแรม 2 รอม 16 เนี่ย พื้นที่มันน้อยเต็ม ไม่ใช่น้อยเต็มสิ มันน้อยง่าย มันน้อยแล้วก็เต็มง่ายแค่นั้นเอง พูดอะไรไปเนี่ย เฮ้ย เมา นี่ครับ และในวันนี้ครับ ที่ผมมาเล่นเกมนี้ก็เพราะว่า ผมคิดอะไรไปดีๆในการเล่น ไลน์เรนเจอร์ ก็คือ จะเกิดอะไรขึ้นหากเราจัดทีมที่มีแต่สายพลัง 10 ตัว ไปเล่นในโหมดต่างๆ สุดยอดไปเลย คุณผู้ชมลองคิดดูนะครับว่าสายแท้ง 10 ตัวยืนหน้า 10 ตัว มันจะเป็นยังไงฮะ อันนี้ก็เป็น ID หลัก ID เดียวของผมนะครับที่ผมเล่นอยู่ ซึ่งผมก็เล่นมานานแล้วล่ะ เพราะว่ามี hyper อยู่ประมาณ10 11 ตัวได้แล้วอ่ะ เนี่ย ก็ไม่ค่อยเยอะหรอก นิดหน่อยเอง ไม่แม็กสักตัว เคียวเรามาพูดถึงไฮไลท์หลักเราดีกว่า ก็คือทีมที่มีแต่สายพลังนะครับ นี่ครับ ก็จะมีมุนเดยางครับ ชิออน นี่ก็เป็นเซตล่าสุดนะครับผม เป็นเซตอนิเมะ เกินหมายก็เป็นสลามครับ นักรบชิออน อันนี้มาโยจากเซตประกรณ์นามครับ ที่ได้มานานแล้ว แล้วก็อันนี้บราวแม่ทัพแห่งโจโก้นะครับ มูลหัวหน้าอัศวินนะครับ มีบราวเค้กครับ มูลเช็คเปียไรเดอร์ มาไรเดอร์หมายเลข1ครับ มูลไอ้บราวบัดเมานะครับ แล้วก็ราชาบาวครับ ถามว่าทำไมผมถึงใช้ราชาบาวท่านนี้เป็นสายว่องไว ก็เพราะว่ามันเป็นสายว่องไวที่ยืนระยะประชิดนะครับ จริงๆผมจะเอาไอ้นี่ไปเอาตัวนี้ใส่ก็ได้นะ แต่ว่าขี้เกียจย้ายเกียร์ <laughs> ก็เลยเอาตัวนี้มายืนแล้วกัน เราจะไปตะลุยในโหมดPVP กันก่อนเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าเซตเนี้ยโกงครับ ผมเล่นมาแล้ว โกงมาก โอ้ยเจอทีมนี่ว่ะ ถามว่าเราหวั่นไหม ไม่หวั่นนะครับ ก็มาดิครับ ทีมแท้งแล้วไงอะใครแคร์ไอทีมแท้งกูเทพกว่าครับ ก็มาดิครับ ขั้นตอนนะครับ ก็ปล่อยครับ ปล่อยให้พ้นนะครับ ดูครับ แท้ง10ตัวยืนหน้า มันด้วย โอ้ย มันทาง โอ้ย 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 มันจะแรงกันไปแล้วนะ โอ้โห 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 นะครับ โอ้โห ครับ โอ้โห นุ่นสอยนะครับจากนี้ โอ้โห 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 อือหือ อือหือ เราไม่หวั่นครับเราไม่หวั่นครับจังหวะนี้อือหือไม่หวั่นครับไม่หวั่นกับผีไม่หวั่นกับผีนะครับฮัลโหล ฮัลโหลเช็คเปียร์เช็คเปียร์เช็คเปียร์ไม่ทำอะไรเลย อือหืออือหือยับครับผม โอ้ยับครับผมโอ้โหยับเลยครับ โอ้โหโอ้โห แต่ในบัตรดลนะครับ นี่ เปิดมาทั้งทีก็แย่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเล่น stage พิเศษในโหมดโอกาบาต6นะกันนะแบบยากสุดเลย ถ้าหากจะเล่นซินนะครับก็ ต้องมั่นใจอย่างในระดับนะครับว่าเรื่องเกียร์เนี่ยของคุณอ่ะ มันดีพอหรือเปล่านะครับในการเล่น stage พิเศษแต่ละ stage นะครับ ค่าพลังชีวิตต้องเยอะระดับหนึ่งนะครับในการเล่น นะครับนี่คือข้อเสียของการที่เอาแท้ง10ตัวมายืนนะครับ จะเห็นได้ว่าครับตีป้อมช้ามากนะครับ ช้าไม่พอครับ damage เบาด้วยครับ ก็น้องเป็นแท้งอะนะ โอเคครับ ถ้าเรายึดป้อมได้แล้วเราสบายแล้วครับผมบอกเลยโอเคครับยึดป้อมได้แล้วครับ เตะยาวครับเจ้านี้ โอเคครับเตะไปครับเรื่อยๆครับ ข้อเสียของการเล่นทีมแทงเส้น10ตัวในโหมด PVP ครับก็เพราะว่า หนึ่งนะครับผมเพราะว่ามันไม่มีตัวยืนแนวหลังครับไม่มีตัวจ่าย skill ให้กับแนวหลังอ่ะ นี่ก็ข้อเสียของมันนะ แต่ถ้าหากว่าคุณมั่นใจว่าทีมคุณสู้ได้ครับทีมคุณได้เยอะพอ skill แรงพอ คุณก็จัดเลยครับผม เพราะว่าผมเคยเล่นไอ้ทีมแทงเนี่ยแล้วแบบ ชนะ ใน gen 26ได้อ่ะ ไม่ได้โม้ด้วยเรื่องจริง โหดูครับดันมาเรื่อยๆครับไม่หยุดครับฝ่ายศัตรู เราเองก็แทง10ตัวยืนหน้าครับ โอกาบาโหนะครับเลื่อนหลัก10ล้านทุกตัวนะครับ จะเว้นบาราชาที่ได้แค่3ล้าน แต่ว่า skill ของ ไอ้บาราชาเนี่ยมันมี skill แยกร่างนะครับก็ทำให้ เพิ่มกองหนุนได้นิดหน่อยถึงปานกลางนะครับ ดูครับแทง10ตัวนั้นแทง10ตัวเยอะๆก็เอาเรื่องเหมือนกันครับในการดันป้อม เคยได้อัพแล้วครับจากนี้ เอาละครับมาดูครับว่าเราจะรอดไหมกับการ เล่นในโหมดนี้อันนี้ผมก็เล่นเคยเล่นเซตเนี้ยไป2-3รอบแล้วนะ แบบเล่นเซตแทง10ตัวอะไรเงี้ย กระตกไปดีครับ ป้าบป้าบป้าบเรียบร้อยครับ เอาละครับ2ป้อมนะครับสบายแล้วครับเจ้านี้โอ้โห แหลกไปข้างนึงครับโอ้โหแหลกครับผม ค้างเลยครับเจ้านี้เพราะว่า ม็อบมันเยอะเกินนะครับ หลุดปะวะไม่น่าหลุดหรอก เออเหอเออหือเออหือ แหลกไปดิ ขออนุญาตปรับเป็นความควบแบบต่ำนะครับจะได้แบบดูง่ายๆไม่เบื่อกัน ต้องปรับต่ำอย่างนี้เลยครับโหถึงดูได้ นี่คือม็อบต่ำนะครับ ขนาดปรับการเข้าแบบต่ำมันก็เยอะมากๆแบบสูงด้วยทีครับ3 2 1ปรับ ยืนหน้า10ตัวครับคิดดูใครมันจะสู้ไหวยืนหน้า10ตัว นั่นคือมนโดยยางนี่คือเป็นตัวเมตาเลยนะครับสำหรับซีซั่นนี้ เดี๋ยวเราลองไปเล่นในโหมดCC เอ้ยไม่ใช่สิในโหมด stage หลักนะครับ เนี่ยที่444ครับก็คือด่านสุดท้ายนั่นแหละ เราดูครับว่าเราจะผ่านไหม เคยไม่ใช้ครับ ยืนหน้า10ตัวนะครับเจ้านี้ โอ้โอ้ ล่วง แล้วก็ต้องใช้ไอเทมช่วยเลยครับ โอ้โหแตกครับผม ไม่รอดไม่รอด โอ้ไม่น่ารอดครับ ด่าน444คือมันโหดมากครับ มันแทบจะ one shot kill ผมทุก แนวหน้าผมทุกตัวเลยอ่ะ โอ้โหดูดิ ต้องหาเวลาปั๊มกองทัพให้ได้เยอะๆครับ และด้วยความที่ว่ามันไม่มีกองหลังคอยสนับสนุนครับ มันไม่มีตัวจ่าย damage แบบ skill หมู่อ่ะ มันยากตรงนี้แหละ ดูทรงแล้วไม่รอดแน่นอนฮะ ชัดเจนครับไม่รอดครับผม โอ้โห ไม่รอดนะฮะ ไม่หรอกครับผมคือแบบ คือทีมผมมันก็ไม่ค่อยได้ OP มากนะแต่ว่า ในบางครั้งในส่วนน้อยอ่ะมันก็เล่นได้อ่ะ แค่ส่วนน้อยนะ ผมแนะนำว่าถ้าเล่นเซตนี้เอาไว้เล่นแบบเล่นเอาฮาหรือว่าเอาไว้เล่นแบบ ปั๊มของปั๊มอะไรน่าจะโอเคกว่านะ หรือจะเอาไว้เล่นฮาๆก็ได้ไม่ว่ากัน ครับตัวนี้ เดี๋ยวผมให้ดูเกียร์ก่อนนะนี่ตัวนี้ เนี่ยส่วนใหญ่ผมก็จะเป็นเกียร์ฟรีหมดเลยนะเนี่ยเกียร์ฟรีแทบทุกอันเลย จะมีบางชิ้นที่เป็นเกียร์ limited นะครับ เนี่ยอย่างเช่นเนี่ย ชุดภาษาเนี่ย ก็เซตเคโดโร อันนี้ก็ฟรีเกียร์ฟรีมาโยยก็เกียร์ฟรี ชิออนจะมีชุดเกียร์เพาครับเป็นเกียร์ limited แล้วก็นี่ฟรีครับ คือเกียร์ของผมมันไม่ค่อยมีเกียร์ limited นะเพราะว่า ไม่ค่อยได้เติมเท่าไหร่อ่ะ นั่นแหละ นี่ จริงๆผมจะเอาตัวน้องฮิตากิเนี่ยไปเล่นก็ได้นะแต่ว่า ผมจะลองทำ hyper น้องก่อนไงเพราะว่า ผมเชื่อว่าถ้าน้องเป็น hyper น้องน่าจะเทพมากกว่านี้ โอเคก็มาทำให้หายคิดถึงอ่ะคิดนี่นะครับ ทำให้หายคิดถึงกัน แต่ถ้าอยากผมเล่นเกม ไลเจอร์ นี้โดยมีคอนเซปต์อะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ผมจะได้นำมาทำอีก แต่จริงๆผมก็มีโปรเจกต์ไว้แล้วคือรีวิวน้องชิออนครับ นักรบชิออน เอาไว้จะมีเวลามาหาทำให้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์ให้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งครับเพื่อจะได้ติดตามคลิปของผมได้ก่อนใครนะครับ อย่าลืมครับ ถ้าอยากให้ผมทำคลิปอะไรทำคลิปเกี่ยวกับ เกมอะไรตัวไหนในเกมไลเจอร์ก็ พิมพ์บอกได้ใต้คอมเมนต์นะครับผมจะเข้าไปอ่านนะครับ ทั้งนั้นก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สุริยะคราพระสองเรื่องเราให้ได้ประสบพบผ่านวิญญาณที่อยู่มาแต่การก่อนทั้งสองเข้ามา
เป็นดังตัณหาในสยา
อายที่โชคชะตาไม่ยอมรับ
เมื่อความต้องการมันเกินกว่า
พี่น้องจึงฆ่าสังหาร